สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Aksorn on Learn พบกันกันอีกแล้วกับครูพิยุทธ์ในวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 หน่วยการเรียนรู้เรื่องจำนวนจริงสำหรับวันนี้ครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของรากที่ 3 และการหารากที่ 3 ของจำนวนจริงกันครับ ไปพบกันเลยครับ
ครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของรากที่3และการหารากที่3ของจำนวนจริงเนาะ คราวที่แล้วเนี้ยเราคุยกันเรื่องรากที่2และการหารากที่2กันไปแล้วนะครับคอนเซปต์ของการหารากที่2เนี่ยก็คือการหาตัวเลขที่เหมือนกัน2ตัวคูณกันได้ตัวที่โจทย์ถามมาถูกไหม นะครับซึ่งในรากที่3เนี่ยลักษณะการคิดหรือแนวการคิดเนี่ยก็เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่ารากที่3เนี่ยเราจะซ้ำกี่ตัวได้3ตัวได้ ถึงจะเป็นคำตอบถูกป่ะนะครับอ่ะวันนี้เรามาดูกันนะครับ นักเรียนคงรู้อยู่แล้วล่ะว่าเวลาที่เราอยากจะหา ปริมาตรของรูปทรงลูกบาศก์เนี่ยเราจะใช้ ด้านคูณด้านคูณด้าน หรือด้านยกกำลัง3ซึ่งลูกบาศก์เนี่ยทุกด้านทุกด้านเป็นด้านที่มันยาวเท่ากันอยู่แล้วถูกไหมครับใช่ป่ะจริงแล้วมันคือที่มาจากที่มาของมันเนี่ยมันคือกว้างคูณยาวคูณสูงนั่นแหละเพียงแต่ว่าไอ้กว้างยาวสูงนี่มันเท่ากันก็เลยเป็นด้านคูณด้านคูณด้านหรือด้านยกกำลัง3ยกตัวอย่างเช่น ลูกบาศก์ที่มีความยาวด้านละ2หน่วยนะครับก็จะหาได้จาก2คูณ2คูณ2ก็คือ2กำลัง3นะครับซึ่ง2คูณกัน3ครั้งนะครับได้8ลูกบาศก์หน่วย นะครับ เห็นไหม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ2ยกกำลัง3เนี่ยจะเท่ากับ8นั่นแสดงว่า2เป็นรากที่3ของ8นะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะหารากที่3ของลบ8ทำยังไงก็เอาลบ2คูณลบ2คูณลบ2ลบ2คูณกัน3ครั้งได้ลบ8ถูกไหมครับเพราะอะไรเพราะลบตรงเนี้ยนะครับ ลบคูณลบตรงเนี้ยจะได้บวก บวกคูณลบตรงเนี้ยก็จะได้ลบ ก็เลยกลายเป็นอะไรครับลบ8นี่ นะครับเพราะฉะนั้นข้อสังเกตเป็นยังไง รากที่3ติดลบได้ นะครับรากที่2ติดลบไม่ได้ นะครับมาดูนิยามนะครับ ถ้ากำหนดให้ a แทนจำนวนจริงใดๆรากที่3ของ a ก็คือตัวที่ยกกำลัง3นั่นแหละครับแล้วเท่ากับ a เขียนแทนด้วยรากที่3ของ a ข่าวตอนที่เป็นรากที่2เนี่ยครูบอกว่าตรงนี้ไม่ต้องมีเขียนเลขก็ได้แต่จริงมันมีเลข2อยู่ตรงนี้แต่ไม่ต้องเขียนก็ได้ แต่รากที่3ต้องเขียนเลขนะครับอย่างนี้นะครับ รากที่3ของ a นะครับให้เขียนอย่างนี้เอาไว้ นะ นี่คือนิยามนะครับรากที่3ของ a นะครับ ตรงนี้เราจะอ่านว่า root 3ของ a เนี่ยอ่านว่ารากที่3ของ a จากนิยามเนี่ยถ้าเรานำรากที่3ของ a มายกกำลัง3ก็จะได้ a เพราะฉะนั้นการหารากที่3ของ a ก็คือการหาจำนวนเนี่ยครับที่เหมือนกันเนี่ยมาคูณกัน3ครั้งหรือมายกกำลัง3แล้วเนี่ยต้องเท่ากับ a นะครับ เพราะฉะนั้นในการหารากที่3ก็จะมีวิธีการของมันอยู่ นะครับซึ่งวิธีการหารากที่3เนี่ยก็จะมีวิธีการคล้ายๆกันกับรากที่2นะครับแนวคิดคล้ายๆกันเพียงแต่ว่ารากที่3เนี่ยเวลา2มันทำอะไร2ครั้งเราก็3ก็ทำ3ครั้งนั่นแหละนะครับ นะมาดูวิธีแรกกันนะครับวิธีแรกคือวิธีการแยกตัวประกอบครับ แยกตัวประกอบนะครับเราสามารถแยกตัวประกอบได้ ในบางจำนวนที่สามารถแยกตัวประกอบแล้วก็ดูว่ามันซ้ำกัน3ตัวได้นะครับมาดูตัวอย่างกัน ค่อยๆดูนะครับ นะครับครูจะยกตัวอย่างจำนวนที่น่าสนใจหลายๆหลายจำนวนให้ดูนะครับจะได้เห็นกันหลายๆแบบนะครับแบบแรกก่อนตัวเลขปกติธรรมดา อยากจะหารากที่3ของ64ใช่ไหม นะก็แยกตัวประกอบแยกตัวประกอบทำยังไง ตั้งหารสั้น นะครับตั้งหารสั้นแบบเดิมเนาะนะครับตั้งหารสั้นแบบเดิมนะครับตรงนี้เนี่ยเมื่อตั้งหารสั้นเสร็จแล้ว64เนี่ยจะเกิดจาก2คูณกันทั้งหมด6ครั้ง นะครับ2คูณทั้งหมด6ครั้งถ้าจัดกลุ่มให้เป็น3กลุ่มเหมือนกันเนี่ย จะได้เป็น2คูณ2 3กลุ่ม นั่นแปลว่า64เนี่ยเกิดจาก4คูณกัน3ครั้ง นะครับซึ่ง4คูณกัน3ครั้งก็คือ4กำลัง3เท่ากับ64ดังนั้นรากที่3ของ64ก็คือ4นั่นเอง โอเคนะครับนะเอาใหม่ถ้าเป็นตัวติดลบบ้างล่ะ ฉันอยากจะหารากที่3ของลบ125ก็ตั้งหาร นะครับมาดูกัน ลบ125เนี่ยคือลบ5คูณกัน3ครั้งเห็นไหมครับ ก็คือลบ5กำลังและ ลบ5กำลัง3ได้ลบ125เพราะฉะนั้นลบ5ก็คือรากที่3ของลบ125เช่นเดียวกัน อ่ะถ้าเป็นเศษส่วนบ้างล่ะ เศษส่วนน่ากลัวไหม นะเศษส่วนน่ากลัวไหมเอามาดูกันนะครับถ้าครูอยากจะหารากที่3ของ27ส่วน64นะครับไม่น่ากลัวครับก็แยกกันไปทำ บนทำบน ล่างทำล่าง นะครับหรือเศษทำเศษอะ ส่วนก็ทำส่วนไป นะเศษ27แล้วก็มาดูว่าอะไรเหมือนกันคูณกัน3ครั้งเราได้27นะครับก็3 3ตัวเห็นไหม อะไรเหมือนกัน คูณกัน3ครั้งได้64อาจจะแยกออกมาได้2 6ตัวกรุ๊ปไปได้3กลุ่มแบบนี้ นะจากนั้นก็แยกเป็น3เลข3กลุ่มกันก็จะได้อันที่1อันที่2และอันที่3เห็นไหม พอได้3อันแล้วนะครับก็มาดูตัวเลขได้กี่ตัวเลขได้3ตัวเลขนะ3 3ก็คือ3ส่วน4กำลัง3เพราะฉะนั้นรากที่3ของ27ส่วน64ก็คืออะไรครับก็คือ3ส่วนและ3ส่วน4นั่นเองเห็นไหมครับไม่ยากเลยเนาะ มาดูตัวอย่างถัดมาถ้าเป็นเศษส่วนแล้วติดลบด้วยล่ะ เศษส่วนแล้วติดลบด้วยล่ะก็ไม่ต้องกังวลพอรากที่3ติดลบได้ไหมรากที่3ติดลบได้นะครับ ดูลบ125ส่วน216มาดูกัน อะไรเหมือนกัน3ตัวคูณได้ลบ125ครับ ลบ5เห็นไหมลบ5 3ครั้ง นะครับและ216ล่ะ ก็เป็น3กลุ่มนี้2คูณ3จากนั้นแยก3กลุ่ม นะครับแยก3กลุ่ม ก็จะได้เป็นลบ5ส่วน6 3อันคูณกัน ก็คือลบ5ส่วน6ยกกำลังเลยครับยกกำลัง3นะครับ เห็นไหมดังนั้นรากที่3ของลบ125ส่วน216ก็คืออะไรลบ5ส่วน6นั่นเอง นะครับไหวนะไปดูกันต่อจ้า นะครับคราวนี้เป็นทศนิยมบ้างล่ะ นะครับดูตัวที่เป็นทศนิยมกันบ้างนะครับ มาดูข้อ5นะครับ เขาอยากจะหารากที่3ของ 0.343 มาดูกันก่อน เจ้า 0.343 เนี่ยมันคือทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ มันคือทศนิยม3ตำแหน่งถูกไหม แต่เราอยากจะหารากที่3ก็คืออยากจะหาตัวที่เหมือนกันคูณกัน3ครั้งแล้วได้ทศนิยม3ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นแต่ละตัวต้องเป็นกี่ตำแหน่งครับ1ตำแหน่ง3อันคูณกันก็จะได้3ตำแหน่ง เห็นไหมตรงนี้เนี่ยต้องพิจารณาเรื่องตำแหน่งของทศนิยมด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นตัวเลขแล้วทำออกมาแล้วตอบเลยนะต้องดูเรื่องทศนิยมด้วยนะครับ เราก็เอา3 4 3เนี่ยมาแยกตัวประกอบ นะครับสาทีละ3 3 4 3เนี่ย343เนี่ยมันคือ7คูณกัน3ครั้ง แต่ตรงเนี้ยมันดันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง3ตำแหน่งใช่ไหมนั่นแสดงว่าแต่ละตัวต้องเป็น1ตำแหน่งก็คืออะไรครับ 0.7 0.7 0.7 ซึ่งมันเกิดจากเลข7นั่นแหละนะครับ นะเพราะฉะนั้น 0.300 0.343 เนี่ยก็คือ 0.7 ทั้งหมดยกกำลัง3นะครับรากที่3ของ 0.343 ก็คือ 0.7 นั่นเองนะครับ คราวนี้ถ้าเป็นทศนิยมด้วยแล้วติดลบด้วยล่ะก็ไม่ต้องกังวลอะไรเพราะว่ารากที่3เป็นไงได้อยู่แล้ว ติดลบได้อยู่แล้วถูกไหม นะครับเห็นไหมเราก็มาดูว่า 0.729 เนี่ย3ตำแหน่ง คำตอบต้องเป็น1ตำแหน่งและติดลบติดลบได้ นะครับพอเราพิจารณาเรื่องตำแหน่งแล้วเรื่องของเครื่องหมายแล้วก็ไปแยกตัวประกอบหา729แยกตัวประกอบออกมาได้993ครั้ง นะครับแต่เราอยากได้คำตอบที่เป็นกี่ตำแหน่งครับ1ตำแหน่งมันก็เลยเป็น 0.9 แต่ยังมีเครื่องหมายอะไรด้วยลบด้วยก็เป็นลบ 0.93 ครั้ง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าลบ 0.729 เนี่ยคือลบ 0.9 ยกกำลัง 3 เพราะฉะนั้นลบ 0.9 ก็คือรากที่3ของอะไรของลบ 0.729 นั่นเอง โอเคนะครับตรงนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับรากที่3ติดลบได้ดูเรื่องตำแหน่งให้ดีๆด้วย นะครับ นะครับ เรามาดูกันข้อสอบแนวข้อสอบบ้าง นะแนวข้อสอบเนี่ยเขาบอกว่า จงพิจารณาครับว่าข้อความต่อไปนี้ข้อใดเนี่ยเป็นจริง นะครับ อันแรก รากที่2ของ144มี2ค่าคือ12กับลบ12จริงไหม เรียนมาแล้วจริงไหมครับ จริงเพราะอะไรเพราะ12ยกกำลัง2ได้144นี่ และลบ12กำลัง2ก็ได้เลยเหมือนกัน144เช่นเดียวกัน ดังนั้นรากที่2ของ144ก็คือ12กับลบ12นั่นเอง นะแสดงข้อนี้เป็นไงครับ ถูกข้อนี้จริงจ้ะ นะครับ ข้อที่2อ่ะรากที่3ของ216มี2ค่าคือ6กับลบ6จริงไหม จริงไหมวิธีการเช็คทำไงครับง่ายๆเลยก็เอา6คูณกัน3ครั้งอ่ะ ได้216ไหมอ่ะ6คูณกัน3ครั้งได้216ไหมอ่ะ ได้จริงนะครับ แต่ ลบ6คูณกัน3ครั้งอ่ะ มันไม่ได้216เพราะลบ6คูณกับลบ6คูณกับลบ6 3ครั้งอันเนี้ย3ครั้งอันเนี้ย มันจะได้เท่าไหร่ ได้ ลบ216ต่างหากล่ะนะครับลบ216ต่างหากล่ะมันไม่ได้216เฉยๆ เพราะฉะนั้นรากที่3ของ216มีกี่ค่าครับมีค่าเดียวคือเลขอะไรเลข6เท่านั้นลบ6ไม่ใช่เพราะฉะนั้นข้อ2เป็นไงครับผิดนะจ๊ะ โอเคนะ รากที่3ของลบ343มีค่าเดียวคือลบ7จริงไหม โอเคจริงเพราะรากที่3เนี่ยเวลาติดลบมันจะมีค่าเดียวอยู่แล้วนะก็คือค่าลบนั่นแหละ นะก็มาแยกตัวประกอบเช่นเดิมลบ343คือลบ7คูณกัน3ครั้งจ้ะ ลบปึ๊บปึ๊บอันเนี้ยแสดงว่าข้อนี้ถูก สรุปว่าข้อไหนถูกบ้าง1กับ3ถูกแต่ข้อ2ไม่ถูก นะครับอันนี้นักเรียนต้องเข้าใจ concept ก่อนที่จะทำได้ถูกไหมครับนะโอเค มาดู การหารากที่3ต่อไปนะครับ นะการหารากที่3เนี่ยนะ ก็ การหารากที่3จริงๆแล้วเนี่ยวิธีแรกอะ วิธีแยกตัวประกอบเนี่ยก็คล้ายๆกับของรากที่2นั่นแหละ นะครับเพียงแต่ว่ารากที่2เนี่ยซ้ำ2นะครับแต่รากที่3เนี่ยใช้ซ้ำ3นะครับและรากที่3สามารถติดลบได้นะครับ เห็นไหมถ้าเราอยากจะหารากที่3ของ 8a กำลัง3 b กำลัง3นะครับเราก็มาแยกดูเลยว่า8นี่เกิดจาก2คูณกัน3ครั้ง a กำลัง3อ่ะ a 3ตัว b กำลัง3อ่ะ b 3ตัว จัดกลุ่มกันมาได้ 2ab เหมือนกัน3อันเลย ก็คือ 2ab ทั้งหมดยกกำลังอะไรยกกำลัง3นั่นแสดงว่า 2ab คือรากที่3ของ 8a กำลัง3 b กำลัง3นี่นะครับสรุปเป็นแบบนี้ออกมา ทำนองเดียวกันถ้าติดลบ เห็นไหมถ้าติดลบ นะครับก็แยกมาลบ27คืออะไรคือลบ3คูณกัน3อัน a กำลัง6คืออะไร a กำลัง2คูณกัน3อันจัดกลุ่มซ้ำกัน3อันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นลบ 27a กำลัง6คือลบ 3a กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง3นั่นแสดงว่า รากที่3ของลบ 27a กำลัง6ก็คือลบ 3a กำลัง2นั่นเอง เคลียร์ไหมครับนี่คือวิธีการแยกตัวประกอบแล้วก็ดึงออกมาดึงออกมานะ คราวนี้ วิธีถัดไปถ้าเราอยากจะหารากที่3โดยการประมาณค่าทำยังไง ก็ทำเหมือนรากที่อะไรครับรากที่2แต่ไอตอนรากที่2อ่ะเรายกกำลัง2ตัวที่หนีบมันอยู่ใช่ไหม เรายกกำลัง2ตัวที่หนีบมันอยู่จำได้ไหมครับถ้าจำไม่ได้เปิดย้อนกลับไปดูนะครับเมื่อตอนก่อนหน้านี้ นะ มาดูกันขั้นที่1หาจำนวนเหมือนกันครับหาจำนวนเหมือนกัน มานะครับ ยกตัวอย่าง ขั้นที่ 1 หาจำนวนเหมือนกันหายังไงอ่ะสมมุติว่าถ้าครูอยากจะหารากที่3ของ10โดยการประมาณค่าอยากจะได้ทศนิยม4ตำแหน่งเลยนะใจร้ายมากนะครับถ้าอยากจะได้ทศนิยม4ตำแหน่งต้องทำไง ทำให้ถึงตำแหน่งที่5เลยนะครับ นะแล้วก็ค่อยประมาณมาเป็นตำแหน่งที่4ถูกไหมครับอ่ะขั้นที่1จ้ะ นะครับ ให้หาอะไร หาจำนวนเต็ม2จำนวนที่มันอยู่ใกล้ๆยกกำลัง3และใกล้ๆเลข10ก็คือเห็นไหม2กำลัง3มันได้8 3กำลัง3ได้27จำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น รากที่3ของ10เนี่ยมันควรจะอยู่ระหว่าง2กับ3แน่เลย นะครับอยู่ตรงแถวๆนี้แถวๆนี้ จากนั้นหาค่าเฉลี่ยเหมือนเดิมครับ นะค่าเฉลี่ยออกมาปึ๊บปึ๊บนะ 2.5 จ้ะ เราก็ลองเอา 2.5 ตอนที่กำลัง2ตอนที่รากที่2เนี่ยเรายกกำลัง2แต่คราวนี้ยกกำลังอะไร ยกกำลัง3ครับได้ 15.625 อ้าวเกินจ้า นะครับเกิน10จ้านั่นแสดงว่า มันจะต้องอยู่ระหว่าง2กับ 2.5 แล้วนะ โอเคนะครับจากนั้น เอา2กับ 2.5 มาเฉลี่ยกันอีกเห็นไหมเฉลี่ยกันได้ 2.25 แล้วลองเอา 2.25 ยกกำลัง3ได้ 11.39 อ้าว 17.39 มากกว่า 10 อีก นั่นแสดงว่าอะไรแสดงว่ารากที่3ของ10เนี่ยน่าจะอยู่ไม่ใช่น่าจะอยู่ต้องอยู่ระหว่าง2กับ 2.25 แน่ๆเลย นะครับเห็นป่ะเราบีบมันอีกแล้วหาทางบีบบีบบีบมันนะครับบีบไปเรื่อยๆนะลองดู มาดูขั้นตอนต่อมานะครับ นะพอเราบีบแล้ว นะครับพอเราบีบแล้ว เรารู้แล้วล่ะว่ามันอยู่2ระหว่าง2กับ 2.25 เราก็มาหาค่าเฉลี่ยต่อได้ 2.125 เอา 2.125 มาทำอะไรยกกำลัง3ยกกำลัง3มาได้ประมาณเท่าไหร่ 9.60 อ่ะน้อยกว่า10อ่ะบีบลงไปอีกน้อยกว่า10นั่นแสดงว่าไอ้เจ้ารากที่3ของ10เนี่ยต้องอยู่ระหว่าง 2.125 กับ 2.25 แน่เลย ทำไงต่อเฉลี่ยต่อจ้านะเฉลี่ยต่อได้อันนี้ นะครับยกกำลัง3เหมือนเดิม ได้อันนี้อ่ะพิจารณาต่อรากที่3ของ10นะต้องอยู่ระหว่าง 2.125 กับ 2.1875 นะครับ อ่ะทำไงต่อเฉลี่ยต่ออีก ได้ 2.15625 ทศนิยมกี่ตำแหน่งละ5ตำแหน่งละโอเครอดแล้วรอดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เอามาลองดู 2.15625 ลองยกกำลัง3ดูใกล้เคียง10ไหมอ่ะใกล้แล้ว ทศนิยมกี่ตำแหน่ง4ตำแหน่ง นะครับเพราะฉะนั้นรากที่3ของ10ก็มีค่าประมาณเท่าไหร่ 2.1563 ทำไม 63 เพราะตำแหน่งที่ 5 คือเลข 5 ตำแหน่งที่ 4 ก็ต้องเป็นเปลี่ยนจาก 2 เป็น 3 ปัดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นสรุปนะครับรากที่ 3 ของ 10 มีค่าประมาณเท่ากับเท่าไหร่ 2.1563 ค่อยๆบีบมันบีบมันน่าสงสารเลข 10 จังเลยนะครับโอเค ดูต่อไป วิธีอีกวิธีหนึ่งคือเปิดตารางจ้ะ นะเปิดตารางทำไง ก็เหมือนเดิมเปิดตารางนี่สบายสุดแล้วนะครับสบายสุดแล้วคือดูว่า n ตัวเลขที่เราอยากจะหารากที่3เนี่ยเป็นเลขอะไร แล้วเขาก็จะบอกไว้เลยว่ารากที่3ของจำนวนเต็มนี้นะครับได้เป็นอันนี้อันนี้อันนี้ยกตัวอย่างเช่นถ้าครูอยากจะหา รากที่3ของ90แล้วก็มาดู n เป็น90เป็นอะไร นะครับก็มาดูประมาณนี้ก็ตอบประมาณนี้ไป นะ n เป็น91คืออะไรก็ดูที่รากที่3 n เป็นอะไรก็ตอบประมาณนี้ไป นะครับ อันนี้ไม่ยากเนาะเปิดตารางนะครับเรามีตารางให้ท้ายหนังสือของเราอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะเปิดตารางก็ทำยังไงก็ ดูตารางท้ายเล่มของเรานะครับ มาดูตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างนี้นะครับถ้าครูอยากจะหารากที่3ของลบ343แยกตัวประกอบถูกไหม นะครับก็เป็นลบ7คูณกันกี่ครั้ง3ครั้งนะครับก็ ลบ7กำลัง3เท่าไหร่ได้ลบ343เพราะฉะนั้นลบ7เป็นรากที่3ของลบ343นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามโจทย์กำหนดเมื่อตรวจคำตอบแล้ว นะครับ นี่คือการเอาความรู้ของรากที่3เนี่ยมาตอบคำถามแล้วนะครับโอเค นะครับ จากที่ครูเล่าให้ฟังทั้งหมดในวันนี้นักเรียนจะสามารถทำแบบฝึกหัดที่ 2.4 ได้ นะครับเรื่องของการหารากที่3นะครับแล้วก็รากที่3นะครับมีทั้งหมด6 ข้อใหญ่นะครับเดี๋ยวลองทำดูนะครับแล้วก็ ระวังด้วยในเรื่องของการ ดูเครื่องหมายแล้วก็ดูตำแหน่งของทศนิยม นะครับซึ่งเป็นจุดที่คนเนี่ยจะผิดบ่อยนะครับ นักเรียนเดี๋ยวนักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 2.4 นะครับแล้วเรามาดูกันครับว่าในครั้งหน้า เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันต่อนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องรากที่3และการหารากที่3ของจำนวนจริงในตอนหน้าครับเราจะนำความรู้เกี่ยวกับจำนวนจริงไปใช้ในชีวิตจริงกันครับ แล้วพบกันนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education